สวัสดีครับ ผมหยกร่าเริงนะครับ วันนี้ผมจะมาหาเห็ดนะครับ
ครับ นี่ครับเราก็เจอแล้วครับ ให้น้องหยกเก็บ นี่สะ นี่ครับ ดอก อ่ะน้องหยกเก็บมาเลย เลยนะครับ เห็ดระโงกครับ อ้าว เก็บเลย แทงเลย นี่ครับ ปัดดินออก ครับเห็ดระโงก เห็ดระโงกครับ พาน้องหยกเดินป่าหาเห็ดระโงกครับ อาหารตามฤดูกาลครับอ่ะใส่ ไปสองแล้วนะครับ เพิ่งเข้ามานะครับ ไป น้องหยกเดินต่อเรา ไปเรื่อยๆเดินนำหน้าพ่อเลยเดินนำหน้าเลย ไป เดินไปเรื่อยๆเรา เดี๋ยวเจอจะถ่ายให้ดูนะครับ
ไปใส่กันนอกบ่
ไปเลย เราจะไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ
เจอจ่อย
นี่ครับน้องหยกอีกหนึ่งดอกครับ นี่ครับน้องครับ
นางเฉย
ไข่ครับ ไข่อ้าวน้องหยกดูข้างๆนี่ มีอีกดอกไหม เก็บเลยครับ <coughs> ปาดขาออก ก็จะเดินหาไปเรื่อยๆครับ อ้าวได้โอเค ครับไป พาท่านผู้ชมหาไปเรื่อยๆนะครับ
ไปป้าอื่น
พานี่นะครับ มาดูครับ ไปเรื่อยๆเรา พาไปดูครับ น้องหยกบอกน้องหยกเยอะแล้วครับ อ่าไหนกี่ดอกลูก
สองดอก
สองดอกครับ นี่ครับ น้องครับ
ดอกแค่
ดูครับอ่ะ เก็บน้องหยกนะครับ สองดอก
จักดอกกันแน่โอเค
อ่ะเก็บก่อนครับ ท่านผู้ชมดูอ้าวแทงมาเลย ครับสอนน้องหยกเดินป่าครับ ยุงก็เยอะนะครับ เอานะครับ พี่น้อง เหมือนครับ เห็ดครับเห็ด เห็ดระโงกครับ ปาดขาลูก ปาดขาไว้ยุง โอเคครับ โอเคเป็นไงน้องหยก
ห่อน
ร้อนเหรอไป ไปต่อครับ ไปหากันอีก
นี่กับตอง เห็ดผม
นี่ครับหยกบอกว่าเห็ดขม นี่เพิ่งขมครับเอาเก็บเลยกินได้ นี่ครับ เห็ดเพิ่งขมครับ
ดอกงามๆ
ดอกงามครับ ทอดใส่ไข่ได้นะครับ ไปเรื่อยๆครับ เรา
เจอ
นี่ครับ
เฮ้ย
สามดอกครับพี่น้อง โอ้มันบานแล้ว
มันสามดอกบ่ส่งหากัน
เก็บเลยครับ เก็บเลย สามดอก ตัดขาเลย เดี๋ยวนี้ตัดขาเลย
เอา
เอามาแล้ว
หัก
ดอก
มันอ่อน
นี่ครับอีกดอก
อ่อน
อ่อนหมดนะ มันหยกเก็บเลย
เดี๋ยว เอาหลุด
ให้ไว ร้อนมากครับ ตัดร้อนหมดแล้วครับ ตัดขาครับ จับไว้แน่นๆ ปั๊บ นั่นด้านหลัง ดูครับ วันนี้เราจะได้ สักเท่าไหร่ เมื่อเช้าก็เอาไปแล้วนะครับ ประมาณสี่โลห้าโลครับ ยังไงครับนี่นะครับสองดอกครับ นี่น้องหยกข้างล่างดอกนึง
ไหน
นี่ที่ขา
โอ้ เอ้าหลุดวะนี่
อ่ะตัดขาเลยนี่ครับพี่น้อง
โอ้โห ฮะตัดอยู่บ่
นี่ครับ ตัดอ้าวพอ อ่า หนึ่งดอกครับกำลังเป็นไข่ให้ดูหน่อยเร็วให้ดู นี่ครับเป็นไข่สวยๆเลย อ่า
กำลังสีออกเลย
นี่ครับมาแป๊บเดียวครับ
ลงจอมาเนี่ย
ดูครับมาแป๊บเดียวครับ
ลงไปอีกวะ
เจอหลายดอกแล้วครับ ดีน้อง ไป สาวบอกว่าลงไปอีก
เอียงกัดมาจบ หลายรอบแล้ว
โอเคแล้วไปเรื่อยๆครับเรา นี่ครับน้องหยกอีกหนึ่งดอก
เฮ้ย
ข้างล่างเขี่ยใบไม้ขึ้นเลย
ใคร
อ่าไงครับ อ๋อ นี่ครับพี่น้อง เห็ดระโงกครับ ให้น้องหยกทำการเก็บ จับสองมือลูกมือหนึ่งจับเห็ด อ่าปัด สวยๆครับ ใส่ ไปเรื่อยๆครับ เสียงพลุขึ้นฟ้าแล้วครับ เสียงสะเทือน
พ่อเฮ็ดหยังอ่ะ
เห็ดผึ้งครับ
เฮ็ดผึ้ง เอาบ่
เห็ดผึ้งครับ เอาโอเคใส่ แล้วก็ไปต่อครับ
เฮ็ดหยังอ่ะ
เบาเห็ดนั่นกินไว้ได้แล้ว
เบียร์
นี่อีกหนึ่งดอกครับ น้องหยก
เฮ็ดหยัง
ข้างหน้า ข้างหน้าครับอีกหนึ่งดอกเขี่ยใต้ใบไม้ดูด้วยเผื่อมีคู่ครับ
บ่มี
นี่วะ เก็บเลยอ่ะนั่งทับเชือก ปาดเลยปาด
ดกถือเจาะดากรุดเบิด
ปาดปาดปาดทิ้งเลย
โอ้แม่ง ปาดมานี่
ครับ อ่าปล่อยเชื้อไว้ด้วยอ้าวไป
เอาหลุดอ่าไปหลุด
แล้วก็ ไปต่อครับ
เฮ็ดหยังอ่ะ
เห็ดเบื่อแล้ว
เห็นมันตั้งดินก็เลยเคลียร์เลย
ไปต่อครับ
เดี๋ยวว่ะ
ขึ้นมา นี่ครับเจอ เห็ด ผึ้งนกยูงครับเอานั่ง
คือหางยุ่ง
นะ นี่ครับ ผึ้งหางนกยูงครับ เห็ดผึ้งหางนกยูงครับ
เอาเชื่อบ่ เอาเชื่อบ่
เด็ดออกเลยเด็ดบ่
เอาเชื่อนั่นบ่
บ่ลูก
เนี่ย
ตัด
ตัดทิ้งไว้
ตัดขาทิ้งไว้เลย อ่าไว้เป็นเชื้อปีต่อไป ปั๊บ เอามา
หยัดเลย
โอเคไปต่อน้องหยก
มา
ไป เดี๋ยวผมกับน้องหยกจะรีบหาเห็ดนะครับ ตอนนี้ ปีนดอย เหนื่อยมากครับ น้องหยก บ๊ายบายท่านผู้ชมนะครับ
บ๊ายบายครับ
ฝากติดตามด้วยครับ
ฝากกดติดตามนะครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
โอเคนะครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดี